ดับเบิลยู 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 ดอท สป็อคดาร์ก ดอท ที วี ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ กลับมาดูของใหม่ที่เพิ่งออกวางจำหน่าย หรือว่ากำลังจะวางจำหน่ายกันบ้างนะคะโมเมไม่แน่ใจว่าอันนี้เราจะ on air ประมาณเมื่อไหร่นะคะ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงระยะที่ของเหล่านี้เพิ่งออกได้ไม่นานนะคะ บางอันเนี่ยโมเมไปซื้อมาเองจาก Sephora นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นของที่ทางแบรนด์ส่งมาให้ เป็นแบบ สาม บ้านก็คือ Too Faced Tarte แล้วก็ Urban Decay นั่นเองนะคะ เอาอันเดียวก่อนละกันเนาะ อันนี้เป็นอันที่เราไปเสียเงินซื้อมาเองนะคะ Tartelette Tease Palette ค่ะ อยู่ในมันจะวางอยู่ตรง Isle of Doom นะคะ หรือว่าทางเข้าตรงเช็คอินของ Sephora มีของเล็กๆ จิ๋วๆ ขนาดพกพาในราคาเกือบเท่าขนาดจริง แต่ความเก๋ของคุณคนนี้ก็คือปกติถ้าคุณนึกถึง Tartelette Palette ออกนะคะ มันก็จะค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน เอามาเทียบกันดูดีกว่าเนาะ นี่คือ Tartelette in Bloom นะคะ ที่เราใช้ค่อนข้างจะบ่อยๆ เห็นกันอยู่เยอะๆนะคะ Tartelette in Bloom เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสอง สีด้วยกัน อย่างนี้ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นขนาดเล็กกว่า แล้วก็มาในเคสกระดาษ แล้วก็มีแค่ หก สีในไซส์ที่เล็กๆหน่อย มันก็เล็กกว่าพอสมควรเหมือนกันนะ ถ้าเทียบเราก็ว่าพอใช้ได้ แต่สิ่งที่ยากและทำให้หลายๆคนคิดว่า หรือฉันจะต้องมี นั่นก็คือสีเขาไม่ซ้ำกันค่ะ ก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นแถวหนึ่งก็จะมีสีเอ่อครีมธรรมดา อันนี้เป็นสี shimmer ที่ออกแบบเอ่อ taupey bronze นิดนึง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ matte ซ้ายขวาแล้วก็ shimmer ตรงกลาง ซึ่งเหมาะกับการพกพาไปไหนมาไหนแบบง่ายๆ อันนี้ก็ได้สองลุคแล้ว ยกเว้นว่าคุณจะผสมรวมกันไปมากมายกว่านี้ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัย Good option นะ ถัดมาอันนี้ตอนแรกคิดว่าจะไปเสียเงินซื้อที่ต่างประเทศ เพราะว่าณตอนที่ถ่ายทำนี้นะคะ อีก สาม วันโมเมจะไปอเมริกานะคะ จะไปเวกัสแล้วก็ไป แอล เอ นะคะ แต่ว่าอดรนทนไม่ได้เดินไปเจอที่ Sephora ไทยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแกฉันอยากได้ คือตอนแรกที่รู้เนี่ยว่ามันจะออกเนี่ย ก็อยากได้ตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าหรือจะไปซื้อที่นู่นให้ได้ point เอาไปแลกข้าวของหรืออะไร ไม่ทันแล้วล่ะแก อันนี้คือ Too Faced เอ่อ Liquid Lipstick อ่ะ อันที่เราเคยคุ้นเคยแล้วบอกว่าเป็นแบบ favorite ของเรา เขาออกสีใหม่มาทั้งหมด หก สีด้วยกันนะคะ เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Melted Chocolate ก็คือถ้าเกิดใครทราบดีนะคะว่า Too Faced เนี่ยเขาโด่งดังเรื่องเอ่อ Chocolate Soleil Bronzer ที่เป็นตัวที่แบบมีกลิ่นช็อกโกแลต palette chocolate bar palette ที่เป็นอายแชโดว์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาออกมาทั้งหมด หก สีด้วยกัน มี สาม สีเป็น matte และอีก สาม สีเป็น metallic สีที่เราเลือกมาเป็นสี matte หมดเลย ประกอบไปด้วย Chocolate Milkshake อันนี้สี standard ที่คิดว่าหญิงไทยน่าจะเจ็บ กลิ่นเป็นช็อกโกแลตจริงๆว่ะ Chocolate Honey เราชอบคุณคนนี้ ผู้ชายถามว่าต่างกันไงวะ เรื่องของแก แกไม่เข้าใจก็เรื่องของแก และสุดท้าย Chocolate Cherries นะคะ อันนี้สำหรับสายแบบหญิง dark ทั้งหลาย ไม่ค่อยแนะนำให้แต่งไปเดท เพราะผู้ชายจะยิ่งช็อกหนักกว่าเดิม ก็อย่างที่บอกแหละ มันเป็นสี chocolate cherry ก็คือลูกเชอรี่มันก็จะเป็นแดงเข้มเกือบม่วง ถูกต้องไหมคะ ก็จะเป็น chocolate cherry smell like chocolate หมดเลย มันจะไม่ได้ matte เท่า liquid lipstick รุ่นใหม่ๆ ที่เราเจอกันในในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ แต่ว่ามันจะเป็นลิปสติกแบบ liquid ที่ pigment ชัดเจน แล้วก็ติดทนนานระดับหนึ่ง ถัดมาหลายคนทราบนะคะว่า Gwen Stefani เขาทำ collaboration กับ Urban Decay นะคะ ก็คือคุณคุณ Gwen ของเราเนี่ย ซึ่งแบบก็เป็นขุนแม่ของหลายๆคนอยู่เหมือนกัน เพราะว่านางหน้าแน่นตลอด แล้วก็จะเป็นคนที่ทาปากสีแดงแซบในหลายๆเฉด หรือบางทีก็เป็นชมพูแป๊ดมาเลยปะเพราะนางแบบบลอนด์มาก นางทาอะไรนางก็จะดูแบบป๊อปออกมา แล้วนางจะเป็นคนที่ส่วนใหญ่มักจะทำในสิ่งที่เราบอกก็คือเน้นปากก็เน้นปากไปเลยตาเบา และหรือไม่ก็แบบตา smoky แล้วก็ปากนูดอะไรเงี้ย แต่งหน้าแบบคลาสสิก with a twist ก็คือมีรายละเอียดมีนู่นนั่นนี่เข้ามาเล่นค่อนข้างจะบ่อย หลังจากที่ออก eyeshadow palette มาอย่างเดียว อันนี้คือขอขอบคุณ Urban Decay นะคะ วันก่อนไปงานมาแล้วก็ได้ทั้งหมดนี้มา นี่คือ Gwen Stefani Blush Palette ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เป็นปัดแก้มค่ะ หกสี ดังต่อไปนี้ เอ่อ เรียงตัวกันมานะคะ Cherry Easy Angel Lo-Fi Hush โอ ซี จริงๆแล้วสวอชตรงนี้อาจจะยากเพราะมีเส้นเลือดแล้วเนาะเราควรจะทำอะไรตรงนี้เนาะแต่แบบไม่ทันละ เอาจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันมีสี shimmer เนี่ย มีแค่คนนี้ที่ดูด้านแบบเกือบจะ matte เลยนะคะ นอกนั้นเป็นแบบ shimmer มากๆกับเหมือนซาตินนิดๆสองอันในความรู้สึกของเรานะ ไปลองเล่นดูก่อนละกันว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็น เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบเขาเรียกอะไรอะหนา bulky แบบพกไปไหนมาไหนลำบากเหมือนกัน หลายคนอาจจะชอบคิดในใจว่า เอ๊ะหรือว่ามันมาง่ายๆหกสีแบบนี้ฉันพกไปไหนน่าจะสะดวกคุณลองคิดถึงความหนาของมันก่อนนะ เพราะมันไปอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางของคุณมันก็คงแบบใช้ได้อะที่เราชอบยังไม่ได้ลองเหมือนกันแต่แค่ชอบไอเดียของมัน อันนี้ไม่มีราคาติดก็มีพันสามร้อยบาท นี่คือ Brow Box สี Bath Water Blonde แสดงว่าต้องมีหลายสี อันนี้เริ่มจากมีสี Eyebrow Color สองอัน แล้วก็ข้างล่างนี้เป็น Wax ข้างล่างถัดมาอีก มีแปรงมาให้ สาม อันด้วยกัน เป็นแปรงสำหรับ สอง อันนี้ดูคล้ายกันมากเลย เราคิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับการใช้อันนึงใช้กับ Color อันนึงใช้กับ Wax แล้วก็มีพี่แหนบสีทองมาด้วย Brow Box หน้าตาแบบนี้ Urban Decay เนี่ยเขามีอยู่แล้ว แต่ว่าคิดว่าเขามาข้อแรกเลยก็คือ repackage ให้เข้ากับ collection ของ Gwen แล้วก็ถ้าเกิดเป็น Brow Box ธรรมดาเนี่ย ข้างล่างเนี้ยอุปกรณ์จะเป็นสีเงิน เราคิดว่ามันก็เป็น all in one brow box ที่น่าสนใจดี แต่ว่ายังไม่ได้ลองเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปลองนะคะ แล้วรู้สึกว่า texture ของมันเป็นยังไง หรือแบบอุปกรณ์ข้างล่างที่มาเนี่ยใช้ง่ายจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เพราะว่าหลังๆมาเนี้ย brow box ของหลายๆบ้าน หรือว่า brow palette ของหลายๆบ้านทำอุปกรณ์ข้างในให้มันคุณภาพดียิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้ใช้ได้จริง ไม่ใช่เป็นแบบแปรง spoolie ที่แบบเอามาถึงแล้วโยนทิ้งอะแต่สิ่งที่เรา excited oh my god ตื่นเต้นตื่นตุ้นที่สุดที่แบบอยากได้ในคอลเลกชันนี้แล้วก็ได้มาแต่อาจจะยังยังไม่ครบนะ เท่าที่จำได้อ่าเอา lip liner ก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเรียงตัวไป เริ่มจาก Rock Steady นะคะ เดี๋ยว swatch คู่กันไปเลยดีกว่านะจะได้แบบเห็นความเก๋ไก๋ชวนเสียเงิน Rock Steady ถูกบอกว่าเป็นสี Deep Wine Red Cream เอ่อมีลิปสติกสีหนึ่งที่ยังไม่มา ก็คือสีนูดสีเดียวในคอลเลกชันนี้ที่ชื่อว่า Ex Girlfriend น่าจะเป็นแบบ Universal Nude ที่เอาไปทากับพวกแบบ something like that ได้ดี ไม่มีลิปสติกข้ามไป ถัดมาชื่อสี Wonderland เป็น Dark Pink Red Cream ก็จะเป็นสีแดงอมชมพูที่เขาอธิบายนั่นเองนะคะ ถัดมาอีกคนหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ หลายคนงงว่า เจ็ดหนึ่งสี่ คืออะไร คือ area code ของเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เหมือนอยู่อเมริกาแล้วแบบ คือเบอร์เขาจะเป็นแบบ area code แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมเหมือน ศูนย์แปดห้า คือ Gwen เนี่ยเขา represent ความเป็น Orange County girl ก็คือเขาเขาโตมาใน Orange County ก็คือส่วนหนึ่งของ Los Angeles นะคะ ซึ่งรู้สึกว่า area area code แถวนั้นจะเป็น เจ็ดหนึ่งสี่ นะ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้อย่า quote โมเมนะจำไม่ได้ นางมีความเป็นสาว California girl ระดับสุดอะ Bright Red Mega Matte ผู้ชายถามอีกเช่นกัน ต่างกันกับไอ้แดงเมื่อกี้ยังไงวะ ถ้าด้วยสายตาของพี่บิวแล้วนั้น พี่บิวมั่นใจว่าต่าง ไม่ค่ะ แล้วก็ texture ด้วยนะคะ คุณคนนี้เขาดูเป็นซาตินนะคะ ส่วนคุณคนนี้เป็นสี matte ค่ะ เราว่ามันเป็นแดงส้มนะ ถ้าเทียบกันอยู่กับคุณคนที่เป็นแดงชมพูนะคะ จะค่อนข้างเห็นได้ชัดว่าอันเนี้ยเขา lean แบบสีเป็น true red และมาจบที่คุณคนสุดท้ายที่เป็นชมพูเดียวในคอลเลกชันนี้ค่ะ แต่ก็เป็นชมพูที่แบบแสบซวงมาก Firebird เป็น Deep Fuchsia Cream แสดงว่ามีออกมา สองเนื้อก็คือเนื้อครีมกับเนื้อ matte สังเกตได้ง่ายๆก็แค่ว่าคุณคนนี้กับคุณคนนี้กับคุณคนนี้อ่ะมันมีความเหลือบแสงนิดนึง แต่คุณคนนี้มันด้านไปเลยสนิทนะคะ ก็จะเห็นชัด นี่เป็นกลุ่มของลิปสติกที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบชอบลิปสติกในโทนสีนี้มันเปรี้ยวนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องไปงานที่ใส่ชุดดำทาปากแดง เราก็เลยจะเลือกทาโดยที่เราจะทาคุณคนนี้ค่ะ คุณเจ็ดหนึ่งสี่ แล้วเราก็ลากอยู่ดีๆเราก็ลากอ๋อลืมบอกไปว่า lip pencil ราคา แปดร้อย บาท ลิปสติกราคา เก้าร้อย บาทนะคะ ไปค่ะ เนื่องจากเราเป็นคนมีความนอยเรื่องมุมปากไม่เชื่อมกัน เราก็เลยต้องเขียนขอบปากให้มันเชื่อมกันมากๆ เนื่องจากมันเป็นลิปสติกของเขา เขาก็จะ straight from the bullet again matte จริง เฮ้ยมัน bright ดีนะ มันดูแบบหน้าสว่าง ได้ไหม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 คะคุณลูก คุณลูกว่าไงคะ คุณแม่ว่าดี คุณแม่รู้สึกว่ามันเป็นคุณแม่มากเลยอ่ะ อ้าวนี่คือ เจ็ดหนึ่งสี่ นะคะ เป็นสีที่จริงๆ แล้วเราคิดว่าเราน่าจะชอบมากที่สุดในคอลเลกชันนี้นะ สีแดงที่มันค่อนข้าง matte เพราะเรามักจะคุยกันอยู่บ่อยๆ แล้วล่ะว่าสีแดงที่มันบางทีมันมีความเงาหรือว่าความมันมากจนเกินไป มันข้อแรกเลยมันอาจจะไม่ติดทนนานเท่า ข้อที่สองก็คือบางทีมันทำให้ลุคดูค่อนข้างแบบผู้ใหญ่ได้ ถ้าเกิดทาไม่ดีเนาะ ถ้าแบบเอาไป combine กับสิ่งที่มันดูไม่ modern อย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้แลดูแก่ขึ้นได้นิดนึง แต่สีแดง matte นี่รอดเสมอ คลาสสิก ถ้าเกิดใครดูแล้วมีความสนใจยังไงก็ไปลองเล่นกันดูที่ Sephora หรือว่าเคาน์เตอร์ของ Urban Decay กันดูก็แล้วกันนะคะ เราก็ถ้าถามจริงๆ ถ้างานเชียร์เราก็เราก็เราก็ชอบหลายอย่างในคอลเลกชันนี้นะ ทั้ง Gwen Stefani แล้วก็ทั้ง Liquid Lipstick อยู่แล้ว แต่ก็แนะนำกันอยู่บ่อยๆ ว่าอย่าฟัง Paplearn อย่างเดียว ไปลองเล่นดูนะคะว่ามีอะไรถูกใจแล้วก็จะเข้ากับชีวิตการแต่งหน้าของคุณบ้าง อยากให้คุณดู way ในการแต่งหน้าของตัวเอง ดูแบบสีที่คุณจะได้ทา วันนี้ก็เลยเอาอะไรใหม่ๆมาให้เป็นทางเลือกของคุณผู้ชม Paplearn กัน หวังว่าคงจะถูกใจนะคะ ไปก่อนแล้ว สวัสดี บาย